สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมนะครับเราอยู่กับโลกสมบูรณ์แบบไปเริ่มกันเลยจ้าเทพสวรรค์ออกจากการจำศีลเกิดผลกระทบใหญ่หลวงแต่เหนือความคาดหมายซื้อหาไม่ถูกเรียกตัวแต่อย่างใดที่พักเขาเงียบสงบลงเสียบอกเขาว่าให้ศึกษาอย่างวางใจอย่าได้สนใจเรื่องอื่นเห็นได้ชัดว่านางหวังอยากให้มัวซีได้การช่วยเหลือจากเสียงแห่งเซียนสามารถอย่างรู้เคล็ดวิชาสูงส่งมอบให้เผ่าพันธุ์เทพเจ้า ชายหนุ่มเผ่าพันธุ์เทพเจ้าหมดหวังแล้วเบื้องบนของตระกูลไม่เอาผิดซื้อหาวกลับกันยิ่งรักใครเอ็นดูเขามีคนคอยอารักขา ระแวดระวังรอบทะเลสาบไม่ยอมให้คนอื่นเข้าใกล้ไม่นานผู้คนก็หันเหความสนใจไปที่เรื่องอื่นหยุนซีกับอัจฉริยะอีกสองคนออกจากการจำศีลพร้อมเป็นหนึ่งกับหินบัญชาสวรรค์สำเร็จแล้วก้าวเข้าสู่หนทางสูงส่งนับแต่นี้ไปเรื่องนี้มีอิทธิพลอย่างยิ่งมีเทพทั้งหกเมื่อครั้งบรรพกาลสุดท้ายบุกเบิกราชนิกูลแห่งสวรรค์ตอนนี้มีคนเช่นนี้ปรากฏขึ้นอีกค่ะ แม้ตอนนี้จะ เป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เท่านั้นสิ่งที่น่าเสียดายคือเดิมมี4คนแต่1คนนั้น ถูกสังหารระหว่างทางแต่โชคดีที่ยังมีคนหนึ่งแม้จะบาดเจ็บสาหัสแต่ทว่าถูกรักษาจนหายดีแล้ววันนี้ทั่วโถงโกลาหลโอรมานอัจฉริยะทั้งสามปรากฏกาย ทำให้คนเนี่ยลืมเลือนเรื่องราวชั่วข่าวยืนกู่ร้องสองข้างทางมันส่อให้เห็นถึงความหวังและเรืองรองบางทีอาจจะนำพาให้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าเป็นใหญ่ในร่ายครั้ง มาจูซานหัวกับฝูวี่แสดงสีหน้าสับสนมองผู้กล้าทั้งสามที่เป็นจุดสนใจโดยเฉพาะหญิงชุดม่วงคนนั้นทั้งสองไม่อาจปิดบังความผิดหวังได้ก่อนหน้านี้อยู่ซีเป็นเช่นเดียวกับพวกนางไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องพลังต่อสู้หรือการบำเพ็ญเพียรแต่มีความงามร่มเมืองเป็นหนึ่งในสามไข่มุกแห่งเผ่าพันธุ์เทพเจ้า แต่หินบัญชาสวรรค์เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในตระกูลมีหินก้อนหนึ่งชื่อ บัญชาสวรรค์สามารถทดสอบว่าผู้ใดในรุ่นหนุ่มสาวที่มีศักยภาพหลอมรวมเป็นหนึ่งกับหินบัญชาสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์ ยูนซีผ่านการทดสอบน้ำกับคณะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ลึกลับสุดท้ายก็โดดเด่นท่ามกลางผู้คนหลอมรวมกับหินวิเศษจากนี้ไปนางเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปที่จริงแล้วไม่น่าเนี่ยแปลกเลยเผ่าพันธุ์เทพเจ้าพิเศษมากพวกเขาแบ่งเป็นสองระยะมนุษย์กับเทพในระยะมนุษย์ไม่น่าตะลึงมากพอสามารถปล่อยศักยภาพในระยะเทพได้ เมื่อได้หินบัญชาสวรรค์ล้อมรวมอย่างสมบูรณ์แบบรับประกันทั้งสาม จะมีศักยภาพไม่สิ้นสุดในวันหน้าจะสะเทือนอดีตยันปัจจุบันสำหรับรากฐานในระยะแรกไม่เป็นปัญหาแม้แต่นิดแปรเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นเทพมันเป็นขั้นตอนของการนิพพานเส้นทางที่เดินมาจะถูกแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นมีหนเป็นหนทางขั้นต้นของการเปลี่ยนแปลงจากมนุษย์เป็นเทพระยะมนุษย์ ไม่สำคัญสำคัญคือหลังก้าวเข้าสู่หนทางนี้ เมื่อนิพพานจะมีศักยภาพรัศมีที่พึ่ง มีเนี่ยของระยะเทพอย่างแท้จริงมานจูซานหัว ฟูวี่จะไม่สิ้นหวังได้อย่างไรหญิงสาวที่มีชื่อเสียงเหมือนกันกับพวกนางจากวันนี้ ไปจะกลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญของตระกูลที่สุด โฉมงามหยุนสี่ไม่ด้อยไปกว่าพวกนางเป็นหญิงงามแห่งยุคเช่นกันแต่ฐานะผลสำเร็จในภายภาคหน้าจะเหนือข้อพิพาทอย่าง ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนต้องอยู่เหนือพวกนางเป็นแน่วันหน้าหยุนซีอาจเป็นใหญ่อยู่คนละโลกกับพวกนางแล้วบัดนี้ทุกคนในเผ่าพันธุ์เทพเจ้าพากันมองหยุนซีชุดสีม่วงของนางโบกผิวเส้นผมนุ่มสลายหน้าผากขาวกระจ่างใสคิ้วโก่งดุจคันศรตาโตดังลูกแก้วริมฝีปากแดงสดรูปร่างสูงระหง งดงามเหนือธรรมดาสามัญดุจเซียนที่เดินออกมาจากภาพวาด งามเนี่ยไร้สิ่งใดเทียบอีกอย่างบนกายนางมีกลิ่นอายที่แตกต่างจากคนทั่วไปเพิ่มมา มันเป็นผลลัพธ์หลังจากประสานกับหินบัญชาสวรรค์ได้กายนับได้การยอมรับเนี่ยจากสวรรค์มีปัญหา มีปัญญาแห่งฟ้าดินสมควรยกย่อง ว่าสามารถมีความสามารถเป็นหนึ่งแห่งยุคหนุ่มสาวของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเคิบเคิมจ้องนางไม่วางจ่ามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนอกจากหยุนซีแรกสองคนล้วนเป็นชายโดดเด่นสะดุดตาเช่นกันคนหนึ่งเป็นเช่นเดียวกับหยุนซีเมื่อก่อนก็ไม่ใช่ชายหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ครั้งนี้พุ่งทะยานเพราะโชคฟ้าดินได้รับหินบัญชาสวรรค์และล้อมรวมกับมัน อีกคนหน้าตับจามองยิ่งหนักเขากับหยุนซีมีผมสีม่วงเช่นเดียวกัน มันขวับดุจสายถ่านมีกลิ่นอายพิเศษอย่างหนึ่งนี่เป็นชายผู้เหนือข้อพิพาทคนหนึ่ง เขาชื่อว่าโยวี รูปร่างสูงโปร่งแข็งแกร่งปานมังกรร่างกายเปล่งประกายดังเสียลงมาจุติแววตาสุกใสคิ้วดกดำรูปงามและกล้าหาญเขาเป็นอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์เทพเจ้า เป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดเขาหน้าตกตะลึง นะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและตอนนี้ได้รับการยอมรับจากหินบัญชาสวรรค์จึงยิ่งน่ากลัวและไร้เทียมทานหญิงสาวมากมายสองข้างทางเกี่ยวร้องแววตาเป็นประกายต่างจ้องมองเขาเพราะโยวีถูกขนานนามว่าเป็นมือดีอันดับหนึ่งในรุ่นหนุ่มสาวของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ามานานแล้วหลังรวมเป็นหนึ่งกับหินบัญชาสวรรค์ความสำเร็จของเขาจะเหนือจินตนาการเช่นเดียวกับชายหนุ่ม ทุกคนที่พากันมองหยุนซีหญิงสาวเนี่ยมองโยวีบางคนมีความเทิดทูนบูชาอย่างปิดไม่มิด ร้องตะโกนจากริมถนนมาจุดสร้างหัวกับฟูวี่แอบถอนหายใจเมื่อเห็นหยุนซีเดินมากับ โยวีเรียกได้ว่าสมดังกิ่งทองใบหยกทั้งสองเคียงคู่กันพวกนางเกิดความขมขื่นเล็กน้อย ทั้งสองรู้ว่าหากไม่มีเหตุสุดวิสัยทั้งสองจะกลายเป็นคู่ครองตระกูลมีธรรมเนียมให้เทพยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบร่วมหอรงรงมาจุซานหัวกับฟูวี่เองก็ชื่นชมโยวี่มานานแล้วและตอนนี้ทั้งสองก็หมดแรงจะแข่งขันแล้วเห็นได้ชัดว่าโยนซีกับโยวี่สนิทชิดเชื้อคนนอกยากจะแทรกกลางได้ตอนนี้มาจุซานหัวกับฟูวี่โศกเศร้าแม้กระทั่งเกิดความคิดอย่างอื่นว่าแต่งงานกับมั่วซีคนนั้นให้รู้แล้วรู้รอดกันเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรบางทีหากเป็นแค่เรื่องพรสวรรค์มั่วซีคงไม่ด้อยไปกว่าโยวีกำมังทั้งสองสะดุ้งโหยงนี่กำลังผิด หวังเนี่ยใช่ไหมถึงกับต้องหาความมั่นใจมาเทียบกับหยุนซีอยากสานสัมพันธ์กับชายหนุ่มหน้าชังคนนั้นหรือพวกเจ้าว่าผู้สูงส่งทั้งสามแห่งตระกูลออกจากการจำศีลแล้วจะกำราบมั่วซีได้หรือไม่จู่ๆก็มีคนโผงออกมาไม่ด้อยกว่าเขาแน่นอนมีคนพูดขึ้นอย่างหนักแน่น ซ้ำยังพูดอธิบายว่าที่มัวซีสามารถชูหินเซียนห่อเหินจากที่เทพแท้จริงเนี่ยคนหนึ่งกล่าวมันเป็นเพราะกายเขามีวัตถุอมตะพิเศษเรื่องนี้ทำให้หลายคนประหลาดใจเมื่อรู้รายละเอียดแล้วต่างก็ปลื้มปิติเรียกความมั่นใจกลับมาได้ไม่น้อยเลยไม่ว่าอย่างไรเขาเชื่อว่าเขาต้อง ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโยวีแน่ คู่สูงส่งแต่กำเนิดของตระกูลเป็นหนึ่งกับหินบัญชาสวรรค์ใครเราจะเทียบเทียน หนุ่มสาวมากมายพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาเคยเป็นราชนิกูลแห่งสวรรค์เมื่อผู้สูงส่งแต่กำเนิดปรากฏตัวจะน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้มิหนำซ้ำอย่างล้อมรวมกับหินบัญชาสวรรค์ต้องเหนือเราวีรชนรุ่นเดียวกันเป็นแน่ มัวสีแข็งแกร่งมากคือ โยหวีเนี่ยในสามผู้สูงส่งถูกจับจ้องซึ่งกำลังเยื้องย่างกลางถนนพูดขึ้นพางมองหญิงสาวข้างกาย จุนซีพยักหน้าแล้วพูดว่าแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ผู้คนแปลกใจคิดไม่ถึงเลยว่าแม้แต่ผู้สูงส่งทั้งสามพูดถึงคนคนนั้น เขาสังหารราชาสงครามชายหนุ่มที่เป็นหนึ่งกับหินบัญชาอีกคนเก่า เมื่อมีคนได้ยินก็ตะลึงพึงเพลิดโยวีพยักหน้าพูดว่าลือกันว่ารุ่นนี้ของเผ่าสงครามอาจมี จักรพรรดิสงครามหนุ่มคนหนึ่งข้าอยากให้คนคนนี้ปรากฏตัวยิ่งหนัก ในตาของเขาสุกใสเปี่ยมด้วยความมั่นใจเดิมทีทั้งสามไปหาซื้อหาแต่ได้รับเรื่องว่าเขากำลังจำศีลออกมาพบไม่ได้ขณะเดียวกันเบื้องบนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ากำลังหารือกัน เราออกจากการจำศีลแล้วควรไปพบมั่วซีสักหน่อยไม่คิดว่าเขาจะชูหินเซียนห่อเหินได้สามารถอาศัยมันกระตุ้นคัมภีร์สูงส่งยอดเยี่ยมนักตอนนี้ห้ามรบกวนเป็นอันขาดให้สภาพแวดล้อมการอย่างรู้ที่ดีที่สุดแก่เขาไม่อนุญาตให้ผู้ใดรบกวนในตำหนักที่หมอกควันฟุ้งกระจายเราเทพเจ้าเข่งขรึมอย่างมากล้วนให้ความสำคัญกับชายหนุ่มนอกตระกูลคนนั้นหวังว่าเขาจะได้วิชาสมบูรณ์ในเร็ววัน และมันหมายความว่าเผ่าเทพเจ้าจะได้รับมรดกสูงส่งทุกท่านคนที่เราส่งตัวออกไปกลับมาแล้วบางทีอาจมีเรื่องน่ายินดีซีทัวเนี่ยพูดขึ้นปรบมือให้ดวงจิตดวงหนึ่งเข้ามาทุกคนต่างรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีเพราะนี่เป็นคนที่เขาส่งไปหาความจริงในเผ่าสงครามได้รับการพิสูจน์จากช่องทางพิเศษราชาสงครามหนุ่มคนหนึ่งถูกสังหารที่ราบเสียเลือดจริงๆร่างนั้นรายงานเผ่าสงครามยังอดทนอดกลั้นเก่งนักปิดข่าวไวจนตอนนี้ยังไม่รั่วไหลออกมา เทพสวรรค์ท่านหนึ่งเสยยิ้มพวกเขาสูญเสียอัจฉริยะที่ได้หิตบัญชาสวรรค์ไปคนหนึ่ง และอีกฝ่ายก็ตายไปหนึ่งคนถือว่าเท่าเทียมกันแล้ว รายงานต้าท้าทุกท่านที่เผ่าสงครามปิดข่าวเป็นเพราะเรื่องผิดปกติอีกเรื่องตัวตนผู้ที่สังหารราชาสงครามไม่ธรรมดาร่างนั้นกล่าวฮะไม่ธรรมดาอย่างไรเทพสวรรค์องค์หนึ่งที่แผ่ความกดดันอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางตำหนักโบราณขบุกขมวดก็ถามเช่นนี้ ว่ากันว่าเขาคือห่วง เมื่อสิ้นคำพูดตำหนักก็เงียบสงัดแต่ไม่นานก็มีกลิ่นอายน่ากลัวไร้สิ่งใดเทียมระเบิดเห็นได้ชัดว่าเทพสวรรค์ทุกท่านตะลึงพึงเพลิดห่วงอย่างนั้นหรือเทพสวรรค์ท่านหนึ่งลุกขึ้นดังผึบแววตาเป็นประกายรัศมีน่ากลัวโซเทพสวรรค์ผนึกกำลังกลางอากาศแม้พวกเขาจะสูงเกินอาจเอื้อมแต่ก็เคยได้ยินชื่อนี้ห่วงราชันปีศาจหนุ่มสู้รบอัจฉริยะหนุ่มในอาณาจักรลึกลับสังหารผู้สูงส่งแต่กำเนิดมากกว่าหนึ่งชีวิตได้รับกระดาษสีทองในฐานะของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าย่อมรู้มากเป็นร้นพ้นเทพเจ้าชราเคยพูดว่านั่นคงเป็นมรดกของจักรพรรดิสายฟ้าเฮ้อถึงว่าเผ่าสงครามปิดข่าวที่แท้เป็นเช่นนี้ข้าเดาว่าพวกเขาอาจเสี่ยงอันตรายอย่าชิงตัวราชันปีศาจหนุ่มไป เทพสวรรค์คนหนึ่งพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างสิ้นเชิงราชันปีศาจหนุ่มมีเคล็ดวิชาสูงส่งใครจะไม่ต้องการไม่คิดว่าเขาปรากฏตัวในตระกูลเราคิดไม่ถึงจริงๆเทพสวรรค์อีกท่านหัวเราะเสียงดังเราจะแสดงท่าทีอย่างไรดีมีคนขมวดคิ้ว ห่วงมีความลับขั้นสุดยอดเป็นเคล็ดวิชาสูงส่งสถาโรกาใครบ้างจะไม่อยากจับตัวเขาเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมาของ และหากพิจารณาจากอีกมุมหนึ่งเขาเคยทำให้ผู้สืบทอดตำหนักเซียนเสียเปรียบมีพรสวรรค์สะเทือนปฐพีหากฝึกอบรมจะก่อให้เกิดภัยคุกคามอันน่ากลัวได้เรียกตัวเขาให้มา ให้เรียกตัวเขาเนี่ยเข้ามาให้เราเจอก่อนเทพสวรรค์ท่านหนึ่งกล่าวไม่นานสือหาวออกจากการจำศีลถูกพาไปยังพื้นที่เต็มไปด้วยตำหนักโบราณคู่นำในหางเนี่ยตกใจยิ่งนักเพราะปกติแล้วน้อยคนที่ย่างกายเข้ามาที่นี่ตำหนักหลังนี้เก่าแก่มากมักถูกใช้วางแผนเรื่องสำคัญสือหาวสังหรณ์ใจว่าปิดไม่มิดแล้วเมื่อเดินเรียบตามบันไดเข้าไปในตำหนักโบราณที่อบอวลไปด้วยหมอกควันเขาเห็นเทพสวรรค์หลายท่านอีกอย่างเขาพบโดยบังเอิญว่ายุนซีกับชายหนุ่มอีกสองคนก็อยู่ที่นี่ได้รับอนุญาตให้อยู่ข้างกายรับฟังความลับเป็นคนสำคัญ เจ้าเป็นใครกันแน่เทพสวรรค์คนหนึ่งเอ่ยปากมีความยำเกรงที่น่ากลัวเขานั่งขัดสมาธิบนเบาะนั่งถูกไอขมุกขมวยรายล้อมลึกลับอย่างยิ่ง ตอนนี้สือหาวใจสงบมาถึงขั้นนี้แล้วเขาจึงพูดอย่างไม่สะทกสะท้านว่าข้าคือห่วงอะไรนะยุนซีเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง โยวีกับผู้สูงส่งหนุ่มอีกคนสะดุ้งทำหน้าตกใจไม่อยากเชื่อเลยว่าคนคนนี้จะมีตัวตนเช่นนี้เทพสวรรค์หลายองค์ด้านหลังด้านบนในเงียบงันคิดไม่ถึงว่าเขาจะพูดตัวจริงของตนเองออกมาอย่างเถตรงปานี้ทำให้ที่นี่ตกอยู่ในความเงียบสงัด เขาคือห่วงผู้ครอบครองกระดาษสีทองสองแผ่นความเพียรเซียนของจักรพรรดิสายฟ้าและตอนนี้อยู่ในเมืองแห่งสวรรค์ทุกคนต่างก็ทำหน้าตกใจตำหนัก เงียบสงัดอ้อมล้อมได้หมอกเรือนลางเทพสวรรค์หลายคนนั่งขัดสมาธิบนเบาะขมุกขมวยยิ่งใหญ่ทุกคนไม่พูดไม่จา เงียบวิเวกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทำไมเป็นแบบนี้ผมสีม่วงหยุดซี มันเงาใบหน้าขาวพองมีแต่ความตกใจมัวสีที่ร่วมเดินทางมาด้วยกับคือห่วงมีอีกตัวตนหนึ่ง โยวีเปรียบด้วยความรังวังชาในตาวาโรดเขาจ้องมองชายหนุ่มสงบนิ่งตรงหน้าไม่วางตานี่คือห่วงเคยสังหารผู้สูงส่งแต่กำเนิดปิดชีพราชันสงครามหน้าตาแบบนี้นี่เองบรรยากาศในตำหนักตึงเครียดหนักอึ้งยิ่งกว่าเสือหาวยืนรอคำตอบอยู่ตรงนั้นเขารู้ว่าหากตัวตนถูกเปิดเผยจะอันตรายยิ่งหนักไม่ว่าตระกูลใดก็รับมือกับความตึงดึงดูดได้ยากพอวิชาจักรพรรดิหินผาถูกขนานนามว่า วิชาสวรรค์คัมภีร์เซียนรงทันตามกฎสวรรค์เป็นเรื่องน่ากลัวที่สุดแม้แต่บุคคลต้องห้ามยังกลัวเกรง เจ้ามาจากที่ใดสำนักไหนเทพสวรรค์นั่งขัดสมาธิกลางไอหมอกวาจาเรียบนิ่งไร้อารมณ์หมอกควันตลบอบอวนในตำหนักมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งข้ามาจากพื้นที่ต้องห้ามอันกว้างใหญ่นอกสนะนอก3,000แคว้นซือหาวตอบตอนนี้เขาสงบสติอารมณ์แววตาไร้คลื่นจ้องมองเทพสวรรค์ เมื่อเขาพูดออกมาเช่นนี้เบื้องบนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าต่างก็ตกตะลึงพึงเพลิดแต่พวกเขามีฐานะเป็นเทพสวรรค์ไม่แสดงอารมณ์ท่า สีหน้ามองดูอย่างนิ่งเฉยทว่าในใจระสับระส่ายนานแล้วชายหนุ่มคนนี้มาจากเขตปลอดมนุษย์อันน่ากลัวหรือพวกเขาฉงนสนใจในความสนใจมากเป็นพิเศษเพราะที่นั่นเป็นสัญลักษณ์ของความประหลาดยิ่งใหญ่น่ากลัวและพิศวงเปี่ยมด้วยความไม่รู้แม้แต่เผ่าพันธุ์เทพเจ้าก็ไม่กล้าอวดดีจนคิดว่าสามารถปราบปรามได้ เขตปลอดคนมีสำนักหรือไม่เทพสวรรค์คนหนึ่งพูดขึ้นอย่างไร้อารมณ์ดูไม่ว่าจะมีท่าทีอย่างไรตระกูลข้าอาศัยอยู่ที่นั่นแต่ข้าพูดไม่ได้ สือหาวยังคงตอบคำถามของเทพสวรรค์ด้วยกิริยาเหมาะสม มาถึงขั้นนี้แล้วเขาไม่มีทางเลือกทำได้เพียงกางหนังเสือเป็นธง บางทีเนี่ยอาจจะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะปกป้องป้องกันตัวได้ยุนซีไม่เชื่อใบหน้างดงามมีแต่ความตกใจชายหนุ่มที่ร่วมเดินทางหลายแสรีเป็นดังสหายเทพสวรรค์หลายท่านในตำหนักเงียบงันไม่พูดไม่จาอยู่นานทุกคนต่างก็ว้าวุ่นใจเผาพันเทพเจ้ารุ่งเรืองอย่างยิ่งในครั้งบรรพกาลเทพทั้งหกถือกำเนิดบุกเบิกราชนิกูลยกทัพไปทั่วราเป็นใหญ่ในดินแดน ผู้กาทั้งหลายที่เข้าสู่เขตปลอดคนอันใหญ่พร้อมกับเกียรติยศแต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อเอ่ยถึงเทพทั้งหกไม่มีใครไม่ศรัทธาใครเราจะไม่กลัวนั่นเป็นตำนานไร้พ่ายแต่ว่าสุดท้ายก็มีคนเพียงคนเดียวที่รอดกลับมาอีก5คนไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย เราเทพสวรรค์กาตำหนักนิ่งเงียบจะไม่สนใจข่วงได้อย่างไรหากสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงเช่นนั้นจะเป็นต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างจริงจังตัดสินใจสับเพลาไม่ได้นี่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ครับฟ้าก็เป็นไปได้เจ้ามาจากพื้นที่แห่งนั้นคิดว่าแตกต่างจากโลกภายนอกไหมเทพสวรรค์คนหนึ่งกล่าวจ้องมองหนุ่มเบื้องล่างด้วยแววตารุ่มลึกเสือหาวตะลึงนี่กำลังอย่างเชิงหรือเขารู้ว่าเพียงประโยชน์เหล่านี้ไม่อาจทำให้พวกเขาเชื่อได้และไม่สามารถข่มขวัญคนเหล่านี้ผ่าโลก มาอย่างโชคโชนฉลาดปราดเปรื่องตบตาได้อย่าง คำสอนบรรพบุรุษห้ามไว้ทุกอย่างเกี่ยวกับที่นั่นข้าพูดไม่ได้เสือหาพูดเพราะเขาไม่รู้จริงและมีเทพเจ้าชราคนหนึ่งของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ารอดกลับมาบางทีอาจจะรู้เรื่องบางอย่างหากตอบไม่ดีอาจเผยพิรุธได้ไม่เป็นไร สีทัวยิ้มอ่อน แนบยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วมีแม่ตามากมีโซ่ผนึกกำลังกาอากาศรอบกาย ซือหาวเนี่ยใจกระตุกเขาคิดว่าวันนี้ยากจะรับมือได้แล้ว มัวสีเจ้าคือห่วงยุนซีเอ่ยถาม นางสวยสง่าร่างกายส่องแสงแวววับผิวขาวเป็นประกายทว่าตอนนี้นางมีสีหน้าสับสนใช่ ซือหาวพยักหน้า ยุนซีอ้าปากพะงาบพูดอะไรไม่ออกร่วมทางมาตลอดแต่กลับไม่รู้ตัวตนแท้จริงเขา ต่อมาเราเทพสวรรค์ถามคำถามอีกหลายข้อพวกเขาสุขุมเยือกเย็นเคร่งขรึมและเข้มงวดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนพวกนี้ทำให้รู้สึก หายใจลำบากเสือหาวตอบทีละข้ออย่างไม่สะทกสะท้านเอาแหละเจ้าไปเถิดสีทั่วกล่าวให้เขาออกจากตำหนักที่นี่ตกอยู่ในความเงียบซือหาวนิ่งงันมีคนพาเขาออกจากสถานที่แห่งนี้เขาเดินออกไปไกลนักไม่แสดงสีหน้าอะไรให้เห็น เราเทพสวรรค์การตำหนักสนทนาการต่างก็คุ้นคิดและพิจารณาอย่างจริงจังพวกเจ้าเชื่อคำพูดของเขาไหมสีทัวถามแน่นอนว่าไม่มีคนยิ้มจาง คนอื่นพยักหน้าสีหน้าผ่อนคลายลงไม่เชื่อว่าซือหาวมาจากเขตปลอดคนพวกเขารู้ความจริงบางอย่างผู้กล้าทั้งสามตะลึงงันทำหน้าแปลกใจเอ่ยปากถามเราเทพสวรรค์พวกเขาวิเคราะห์อย่างไรสีทัวพูดเสียงเรียบว่าไม่ต้องพูดถึงการกระทำต่างๆของเขาในอาณาจักรลึกลับ รวมถึงที่เจ้าเนี่ยที่เจ้าสำนักพวกนั้นพูดว่าเขาเป็นนักพวกไร้สังกัดรังวินิจฉัยแล้วเนี่ยจะพูดในฐานะที่ข้าเป็นเทพสวรรค์จะตบตาได้อย่างไรย่อมมีประสาทสัมผัสในการวิเคราะห์นี่เป็นรางสังหรณ์ของเทพเจ้าสวรรค์ พวกเขาใครควรจากสัญชาตญาณพวกเขาคิดว่าคำพูดซื้อหาวไม่ใช่ความจริงเขาอาจจะหลอกลวงเท่ากับรบหลู่เทพสวรรค์โยวีนิวนาเขาจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรดีเทพสวรรค์ท่านหนึ่งกล่าวนี่เป็นเรื่องยากเราเทพสวรรค์ต่างขัดแย้งกับตนเองจะปฏิบัติต่อชายคนนี้อย่างไรดีปล่อยคัมภีร์จักรพรรดิสายฟ้าให้หลุดมือไปไม่ได้เด็ดขาดพวกเขาอยากได้ มันเคล็ดวิชาสูงส่งแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อเทพชราอย่างใหญ่หลวงบางที่อาจจะพัฒนาต่อได้ ทว่าพอสวรรค์ของชายหนุ่มคนนี้น่าตะลึงมากเช่นกันทำให้ใต้เท้าตำหนักเสียเปรียบไม่ธรรมดาอย่างแท้จริงหากอบรมดูแลกลายเป็นผู้พิทักษ์ของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ามีมูลค่ามหาศาลเหลือเกินข้าคิดว่าจำต้องนำกระจกกระดูกของตระกูลออกมาส่องให้แน่ชัดเทพสวรรค์พูดมีคนพยักหน้าเห็นด้วยพูดว่าบางทีควรเขาศึกษาก่อน ศึกษาธรรมก่อนอาศัย เสียงแห่งเซียนจำศีลสิ่งเหล่านี้ค่อยว่ากันเห็นได้ชัดว่าวิชาสูงส่งที่ซือหาวศึกษาโดยพึ่งพาหินเซียนพอเขินทำให้พวกเขาสนใจอย่างมาก อยากรู้และอยากได้มันอย่างยิ่ง ให้เวลาเขาให้เวลาตัวเราเองหากต้องเร่งรีบหาข้อสรุประหว่างนี้สามารถหารือกับเขาหากเขายอมอยู่ต่อเราจะปลูกฝังให้เขาเป็นผู้พิทักษ์เทพเจ้าชราคนหนึ่งกล่าวคนอื่นพยักหน้านี่เป็นข้อแนะนำที่รอบคอบและเชื่อถือได้ แน่นอนว่าอยู่ต่อที่ว่าเนี่ยหมายความว่าซือหาวย่อมให้เคล็ดวิชาสูงส่งแก่เผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่ใช่เพียงตัวเขา หากเป็นเช่นนั้นพวกเขาสามารถฝึกฝนชายหนุ่มคนนี้ทำให้พุ่งทะยานสุดท้ายกลายเป็นผู้กล้าสูงส่งเป็นใหญ่ทั่วร่ายหลายสิบแคว้นมันมีประโยชน์เหนือคำบรรยายต่อเผ่าพันธุ์เทพเจ้าดีตกลงเช่นนี้แหละให้เขาใช้หินเซียนหอเขินศึกษาธรรมเคล็ดวิชาและคัมภีร์เซียนต่างก็สำคัญมากกระทั่งตอนนี้พวกเราจึงเห็นพ้องต้องกัน มีเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังตอนนี้เขายินยอมค้อนตามแต่วันหน้าหากอาฆาตแค้นอาจเป็นปัญหาได้เมื่อเติบใหญ่ก่อนเทพชราเนี่ยทั้งหลายจะจากไปมีคนพูดขึ้นเช่นนี้ต้องระวังทุกคนพยักหน้าใจสั่นเล็กน้อยซือหาวกลับมายังริมทะเลสาบใช้เวลานานกว่าจะสงบใจ เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเผ่าพันธุ์เทพเจ้าจะจัดการตัดสินใจอย่างไรทว่าทุกอย่างกลับปกติสุขเสมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเสียเสียบอกเขาว่าอย่าคิดมากเพียงตั้งใจศึกษาและบำเพ็ญเพียรก็เพียงพอแล้วซือหาวเงียบงันเขาตระหนักได้ว่าอันตรายอาจมาเยือนแล้วความสงบถูกทำลายแล้ววันเวลาสงบสุขของเผ่าพันธุ์เทพเจ้า จนสิ้นสุดแล้วเขารู้ว่าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าให้ความสนใจกับเคล็ดวิชาที่เขาศึกษาอยากได้คัมภีร์เซียนของจักรพรรดิเซียนตอนนี้ไม่อยากตัดสินใจเคลื่อนไหวนั่นเป็นเพราะเขาหนีไม่พ้นอยู่ในเมืองสวรรค์มีเวลาเหลือล้น บางทีอาจมีคนคิดอยากจะชุบเลี้ยงข้าให้เติบใหญ่ให้ข้าต่อสู้กับผู้กล้าของตระกูลจักรพรรดิและราชนิกูลเหล่านั้นใช่ไหมเขาพึมพำซือหาวสงบจิตสงบใจทำให้ตนเองอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดขบคิดเงียบๆอยู่นานสุดท้ายก็เริ่มศึกษาหัตถ์แห่งสวรรค์ หนึ่งวันต่อมาไม่มีใครมารบกวนซือหาวสร้างภาพ แวดล้อมในการบำเพ็ญเพียรอันสงบแก่เขาแม้แต่ชายหนุ่มที่มาหาเรื่องเขาเหล่านั้นก็ไม่โผล่หัวมาอีกเลยซือหาวคำนึงถึงสิ่งอื่นในใจมีเพียงวิชาธรรมรายงานมีผู้กล้าเผ่าสงครามโผล่มาบริเวณรอบนอกของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าหลายวันต่อมามีคนรายงานข่าวนี้แก่เบื้องบน เอ๊ะพวกเขาคิดจะรบอีกหรือมาถึงแคว้นสวรรค์มายังอาณาจักรเขตของเราครั้งนี้อยากคิดจะได้เปรียบเทพแท้จริงคนหนึ่งไซแย่ยิ้มต่อมาก็มีผู้กล้าบางส่วนออกจากการจำศีลไปตรวจสอบด้วยตนเองเพื่อให้รู้รายละเอียดของเรื่องนี้จะเปิดศึกอีกครั้งจริงหรือตึงไม่นานเสียงกลองก็ดังขึ้นทำให้เทพสวรรค์ตื่นตกใจใหญ่ต้องตีกลองสีทัวปรากฏแสดงสีหน้าขรึมขำเพียงชั่วครู่เทพสวรรค์คนอื่นก็มาเยือนตาก็มองหน้ากัน จ้องมองเราเทพแท้จริงไม่วางตาผู้อาวุโสแย่แล้วมีร่องรอยของเทพแท้จริงแห่งเผ่าพันธุ์สงคราม เทพแท้จริงคนหนึ่งพูดสีหน้าซีดเผือกพวกเขาพบเบาะแสของเทพสวรรค์สัมผัสได้ว่าสถานการณ์ย่ำแย่จึงรีบกลับมารายงานในทันทีดูแล้วพวกเขานั่งไม่ติดแล้วมาเพื่อตามหาห่วง เสทัวผู้เผ่าสงครามรู้ว่าผู้ที่สังหารราชันสงครามคือห่วงไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็คงไม่ยอมรามือหนึ่งเพื่อแก้แค้นสองเพื่อให้ได้มาซึ่งเคล็ดวิชาสูงส่งของเขาตอนนี้คนของเผ่าพันธุ์สงครามมาแล้วเผยร่องรอยแล้วมาถึงอาณาเขตของตระกูลข้าพวกเขายังคิดจะได้ประโยชน์อีกหรือเทพสวรรค์ท่านหนึ่งยิ้มเย็นจิตสังหารตรบอบอวนต้องแก้แค้นเปิดศึกกับผู้กล้าเผ่าสงครามแน่นอน ครั้งก่อนพวกเขาถูกรอบโจมตีที่ราบเสียเลือดเสียเปรียบใหญ่หลวงอยากแก้แค้นนาแล้วเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเคยเป็นราชนิกูลแห่งสวรรค์แม้จะเสื่อมโทรมกว่าครั้งก่อน ครั้งบรรพกาลแต่ก็ไม่มีใครกล้าบุกมาถึงถิ่น พวกเขาตัดสินใจว่าจะกวาดล้างศัตรูที่มาบุกรุกทั้งหมด อาจารย์แย่แล้ว พบเรือกระดูกของสำนักอื่นโรดแล่นกลางนภาเข้ามาในอาณาจักรบริเวณรอบนอกของเผ่าพันธุ์เทพเจ้ามีเทพสวรรค์นั่งแท่นบัญชาการ มีคนกลับมารายงานข่าวอีกแล้วทุกคนตะลึงงันหน้านิ้วคิ้วขมวดแม้จะ เบื้องบนเนี่ยเยี่ยงสีทัวก็ทอดมองฟ้าไกลด้วยสายตาหน้ากลัว ไม่นานก็มีคนมารายงานว่ามีเรือรบขั้นเทพสวรรค์ลำหนึ่งใกล้ออกไปแสรีมีผู้กล้าเนี่ยน่ากลัว ขอพบอยากเข้าเมืองสวรรค์ข้ารู้แล้วเผ่าสงครามปล่อยข่าวพวกเขาไม่กล้ากีทาทัพมารุกรานแต่ร่วมมือกับสำนักใหญ่ส่วนหนึ่งมารบมาเนี่ยกำราบสีทัว นวินิจฉัยเราเทพสงครามรู้อย่างแจ่มแจ้งว่าอันตรายมาแล้วเผ่าสงครามจะเกิดมรสุมไม่สงบอีก ต่อไปคนเรานั้นมาเพราะห่วงต่างก็ปรารถนาคัมภีร์เซียน โอเคเจอกวาดหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ